เพราะฉะนั้นคนเราจะมีความสุข ยอมได้อย่างเดียวแก่อายุ แต่ไม่ยอมแก่กายไม่ยอมแก่ใจ ใจต้องสู้เหมือนหนุ่มสาว ร่างกายตรงไหนซ่อมแซมได้ซ่อมแซมร่างกายไหนดูได้ดูไป ถ้าโลกนี้มันมีแรงโน้มถ่วงดึงเราลง ใช้เทคโนโลยีจากการค้นคว้าวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ดึงขึ้นค่ะ อะไรที่มันเสื่อมซ่อมค่ะ อย่าให้มันเสื่อมไปเรื่อยๆโดยไม่ซ่อม รถเราเสียเรายังซ่อมเราไม่ได้ปล่อยให้รถเสียวิ่งไปจนกระทั่งในที่สุดแล้วมันก็ไปพังกลางทางเพราะฉะนั้นเรามาดูว่านักวิทยาศาสตร์ไทย ได้ค้นคว้าอะไรยังไง ที่จะช่วยทำให้คนเราเนี่ย ไม่แก่กายและสามารถมีความสุขกับร่างกายได้เดินเหินไปไหนได้ดูนู่นดูนี่ยังสวยสดงดงาม นักวิทยาศาสตร์คนที่จะเล่าให้เราฟังก็คืออาจารย์พิเชษฐ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ร่างกายคนเราเนาะ
ครับ
แก่ตัวขึ้นมา ทุกวันนี้อาจารย์ไม่อายใครเลยนะ พอไปเช็คอิน
ควรจะตกใจเพราะว่าถ้าเขารู้ว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่แล้ว
<laughs> แต่ก็เจ้าแต่
อาจารย์มีสุขภาพอย่างนี้ได้ถือว่ายอดเยี่ยม
อาจารย์เป็นอะไรเหรอก็จะบอกไม่เป็นอะไรค่ะเดินแล้วเหนื่อยค่ะเลยต้องขอยอมค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นอย่างนี้
สมัยก่อนถ้าอายุเท่าอาจารย์นี่เขานอนแล้วนะฮะ
68แล้วอาจารย์
ครับครับ
ดังนั้นพอเรา68เราไปไหนมาไหนเราก็รู้สึกว่า ไม่อยากให้ pulse มันขึ้นอ่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาไปหาหมอทีไรเนี่ย
ครับ
พอเราลงจากรถเราเดินไปหมอก็ทันทีพยาบาลอ่ะทันทีเลยอาจารย์ขาชั่งน้ำหนักวัดความดันค่ะ
อืม
พอวัดมันขึ้น150 160เพราะเราเพิ่งเดินมา
ครับ
ก็เลยบอกเขาบอกว่าที่เอารถเข็นนี่ไม่ได้หรอกกลัวเพามันขึ้นค่ะก็เลย อย่างนี้
ครับ
ที่ร่างกายคนเราเนี่ย
ครับ
ไอ้เนี่ยเอาไขข้ออย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ทำไมมันเจ็บมันปวดนักหนากลางคืนเนี่ย
คือ อาจารย์คือเมื่อกี้เราพูดถึงอายุนะฮะ
ฮะ
ก็อายุเยอะเราใช้งานมันมามาก
มันก็เหมือนรถเก่า
อะไรที่ใช้งานมากๆมันก็เสื่อมอ่ะ
แล้วคนที่มีสตังค์เนี่ยเขาใช้รถ5 ถึง 7 ปีเขาเปลี่ยนละเพราะมันเสื่อม
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเมื่อ มันไม่ใช่เสื่อมเฉพาะข้อเข่านะอวัยวะทุกส่วนของเราก็เสื่อม
ใช่มันทุกส่วนแหละนะคะ
ครับแม้แต่สายตาเราก็เสื่อมตับไตไส้พุงของเราก็จะเริ่มเสื่อม
อาจารย์มีอีกอันหนึ่งนะ motion ability
ครับ
ความสามารถในการขับเคลื่อน
ครับ
ทุกวันนี้นะบางทีนึกจะกูจะอยู่แก่ดีไหม กินน้ำก็หก ตักของเข้าปากก็หก
ครับ
กินถั่วกิน หมูหยองลกเลี่ยราดเต็มรอบตัว
อืมอืม
และถ้าเกิดลูกหลานมันเป็นคนเจ้าระเบียบนั่นมันก็บ่น
ครับ
กินแค่นี้ก็ต้องหกเลยไม่กินละอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกะถั่วมงหลีมงกินมันก็มีเศษ
ครับ
มันก็บ่น
ครับ
บางทีนึกในใจนี่กูจะอยู่ต่อไปได้ไหมเนี่ยแค่68บ่นกูขนาดนี้กู70กว่านี่กูไม่โดนด่าทุกวันเหรอ จริงๆโมชั่นเรามันไม่แม่นนะอาจารย์ตักของเข้าปากหยิบของนู่นนี่
ครับ ครับ แต่สมัยนี้
นะ
ถ้าอาจารย์ทราบว่าไอ้ภาวะเสื่อมเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าสารจากเม็ดเลือดขาว ที่เขาหลั่งเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยฮะมันหลั่งเยอะเกินไป
อืม
นะครับ เมื่อมันเยอะเกินไป
หรือหลังมาแล้วมันไม่ได้ใช้งาน <laughs> อาจารย์
<laughs> ใช่หรือมันเยอะเกินไปมันก็ไปโจมตีตัวเราเองขณะที่สารที่เราพูดถึงนี่คือสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา
เออเออเออ อ่าอ่า
ในเมื่อของเรามันไม่มีความจำเป็นต้องสร้างภูมิคุ้มกัน เราสร้างมากมันก็เริ่มโจมตีตัวเรานะอย่างกรณีเสื่อมข้อเข่าเนี่ยเสื่อมตาเนี่ยนะครับจริงๆพออายุเยอะ ธรรมชาติบอกว่าโอเคเรามักจะภูมิคุ้มกันมันจะน้อย
อืม
ร่างได้จากการที่การวิจัยของเราที่เรามีสูตรต่างๆที่เราพัฒนาแล้วเสริมฤทธิ์กันแล้วทดสอบแล้วว่าเมื่อทานเข้าไป15วันเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดสารที่หลั่งเยอะเกินไปมันจะลดลงมานะครับอย่างกรณีข้อเข่าเสื่อมที่อาจารย์พูดถึงสาร3ตัวที่นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาจะทราบดีเลยนะครับถ้าเราพูดกันตรงนี้
อืม
ปีนี้ในศตวรรษในทศวรรษนี้เขาเริ่มรู้จัก2ทศวรรษที่ผ่านไปเขายังไม่รู้จัก
อืม
นะครับอย่างเช่นที่ทำให้ข้อเข่าเสื่อมก็คือ TNF alpha interleukin 6 interleukin 17 สาร3ตัวนี้เมื่อมีมากเกินไป
อืม
มันจะเริ่มทำลาย
อ่า
นะฮะ ทำให้เกิดความเสื่อมแต่บางทีมาที่มีการวิจัยและสรุปมันตรงนี้หน้าที่ของเรา เราก็ต้องไปลดมันลงมา
อืม
เราก็มีสูตรของสารสกัดชุดหนึ่งที่เรากินเข้าไปแล้วทดสอบชัดเจนในวันที่15มันลดตัวแรกลงมาไอ้ TNF alpha เนี่ยเหลือ 7% เท่านั้นเองจาก100เหลือ
อืมลดเยอะนะอาจารย์
7 นะครับ ลดครับทีนี้ตัวที่2 interleukin 6จาก100เหลือ65ตัวที่3 interleukin 17จาก100เหลือ50จากการง่ายๆครับใช้ สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกเนี่ยนะฮะเข้าไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ฟังอาจารย์พูดแล้วมีความรู้สึกว่าใครว่าคอมพิวเตอร์เก่ง ร่างกายมนุษย์นี่เก่งกว่าคอมพิวเตอร์เนาะ
สุดยอดอยู่แล้ว ครับ
มันสั่งการได้มันแยกแยะได้อืม
ครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความรู้สะสมของนักภูมิคุ้มกันวิทยา
ค่ะ
มา 2-3 ทศวรรษแล้วนะครับเราก็ใช้ความรู้ที่ท่านเหล่านั้นสะสมมาเราไม่ได้คิดไอ้คนเองนะอาจารย์
ค่ะ อืม
เป็นสิ่งที่เขารู้กันแล้วก็ยอมรับกันเพียงแต่ว่า ยังไม่มีการนำความรู้เชิงภูมิคุ้มกันวิทยาออกมาเป็นพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
ที่ช่วยคนได้จริงๆนะฮะบังเอิญเราโชคดีที่นักวิจัยหลายๆคนมาร่วมด้วยช่วยกันทำแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันโดยปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
อืม
เราก็สามารถลองได้ไงฮะอาจารย์จากการที่ทดสอบกับอาสาสมัครแล้วบอกโอเคสาร3ตัวนี้มันลดลงชั้นนี้ชัดเจนเพราะเราฟันธงเลยครับ
อืม อ่า
นะเมื่อเม็ดเลือดขาวเขาสั่งอย่างนี้ไม่มีทางเลย อาการจะไม่ดีขึ้น
อืมอาจารย์พูดว่า เมื่อศตวรรษที่สอง
ครับ
คือปี 1900 กว่าๆยังไม่มี
ครับ ปัจจุบันเนี่ยคนที่ยังไม่รู้ศาสตร์นี้เวลา คนที่เดินไม่ไหวแล้ว อาการหนักๆแล้วเขาจะใช้ฉีดยาฉีด
อ่า
ฉีด anti TNF เข้าไป
อ่า
นะฮะ anti TNF แต่เวลาฉีดเนี่ยมีผลข้างเคียงเยอะมาก
เห็นมีทั้งฉีดทั้งดูดน้ำทั้งผ่า
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งตรงนี้มันไม่มีความจำเป็นเลย
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าเม็ดเลือดขาวตรงนั้นแหละมันหลั่งสารเยอะเกินไป TNF alpha เราลดลงมาเหลือ 7% ได้ในเวลา 15 วันทำไมต้องไปฉีด ฉีดนึงก็เป็นแสน
อืม
นะผลข้างเคียงก็มีเยอะ
อืม
แล้วก็ถ้าเราทด TNF alpha มันยังไม่ได้ลดอีกสารอีก 2 ตัวนะ
อืม
ซึ่งมันมีต้นเหตุเป็นต้นเหตุเหมือนกันนะ แต่ของเราลดหมดเลย
อืม
ทั้ง 3 ตัวที่เป็นเหตุลดเพราะจึงได้ฉมังมากอาจารย์
อืม
ปัจจุบันเนี่ยก็เราผมเชื่อว่าเราได้ช่วยคนที่ มีปัญหาเนี่ย หลายหมื่นคนแล้วนะฮะอาจารย์
อืม
ผมว่าใน 10 ปีที่ผ่านมาอาจจะถึงแสนนะครับ แล้วก็ต่างประเทศก็รู้สึกใช้กันเยอะมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจ เพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าคนที่มีข้อเข่าเสื่อมอักเสบเนี่ยเขาทรมานมาก
เห็นบางคนถ้าเป็นโรคนี้ ไปเมืองหนาวไม่ได้เลย
ใช่ครับ
อากาศเย็นนี่จะปวดหนักมาก
ครับ
นะครับ มีคนรู้จักคนหนึ่ง มนุษยชาติ
ครับ อาจารย์ครับ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงมนุษย์เก่ง นักภูมิคุ้มกันวิทยาก็เพิ่งจะพบว่า ทันทีที่สาร3ตัว ซึ่งมันมีมากเกินไปแล้วทำลายมวลกระดูกเนี่ยครับ เมื่อมันลดลงมาว่าเมื่อลดลงมาแล้ว ภาวะสร้างมวลกระดูกมันเกิดขึ้นทันที
อ๋อเพราะสิ่งหนึ่งหายไปอีกสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นด้วย
สุดยอด ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เราก็จะไม่ได้จะอธิบายได้ เอ๊ะทำไมคนที่ต้องผ่าเข่าแล้วพอใช้สักพักนึงเขาไม่ต้องผ่าเข่าเลย
อืม
มันก็จะมีการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นในระหว่างชั้นข้อของระหว่างข้อเข่าสองชิ้นที่มันบดกันอยู่เนี่ยฮะถ้าเราสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ลดการอักเสบจากการที่เราลดสาร3ตัวนี้ลงมานะครับ เราก็สามารถที่กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้จริง
เหมือนศาสนาเลยเนาะ
ครับ
ละเว้นความชั่วและทำดี
ครับครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นไอ้การที่เขาไปขจัด
ก็มาม่าเป็นมา2 ปีแล้วนะ
เจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บ
เจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยล่ะ
เดินไม่ได้
เออเดินไม่ได้
ไปหาหมอไหมฮะ
ไป
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอหมอบอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมต้องผ่า
เข่าเสื่อม ต้องผ่าอย่างเดียวเลย
ใช่ บอกไม่ผ่า
มาม่าเขาบอกไม่ผ่า
ไม่ผ่า <laughs> กลัว
แล้วทำไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บ
ไม่กิน ก็ทำก็ เจ็บก็เจ็บก็ต้อง
เดินได้ไหม
เดินเดินไม่ได้เดินได้นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้อง ใช้รถเข็น
อยากนั่งไหม
ไม่อยากเลย ใช่
ก่อนหน้าที่เราจะ
ทรมานนะ
ต้องนั่งรถเข็นเนี่ย เรายังเดินได้
ได้
เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไง
จ้า อุยังนึกเลยโอ้โหทำไมถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
เออ
เออ
พอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเอง
พอมาโดน เจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึก ไม่สบายหรอก เวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาก็เข้าไปดูกัน <laughs> ใช่เราก็นั่งอยู่นั่นแจวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครเป็นลูกหลานเนี่ยฮะ รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอก
ทิ้งเราไว้ข้างนอกนะนอก
ไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้
ใช่
อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง
ส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเรา
จ้ะ
เฮิร์ตเลย
เฮิร์ตมา
น้อยใจนะ
น้อยใจ
แอบร้องไห้ไหม
ไม่กล้า
เดี๋ยวมันทิ้งเราอีก
<laughs>
<laughs> แล้วหมอม้าทำยังไงครับที่จะทำให้
มาม่า
อาการเจ็บปวดมันทุเลาลงไปบ้าง
ก็เอายาทา
ก็ได้แต่ทายา
ฝังเข็ม
นวดไหม
นวดก็นวด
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 ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น คุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะ1,000 กว่าบาทนะ
เออเออ
เนี่ยครั้งหนึ่ง1,000
อ่าฮะ
กว่าบาท
ก็นี่ต้องไปทุกๆเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ทำ
ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้ว
ช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนำให้รู้จักกับงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
พีเตอร์อา ของคุณวิเชษใช่
ทำไมถึงกล้าลองอะ
เห็นคุณต้นน่ะ
อืม
เห็นคุณต้นกับ อาจารย์เสรีอ่ะ
อ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์อ่า
ใช่ใช่
ฮะ
ก็
อยากลองดู
น่าเชื่อถือ
เออแล้วลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ลองพอลอง4 วันนั้นเห็นผลเลย ดีขึ้น
คือ
ลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้น
อืม
คุณต้น มามาลืมคิดไปว่าตัวเอง76แล้วว่า ไปเดินตั้ง4 กิโล
โอ้
โอ้
ไหนถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งฮะ
เดินเอาเดินเดินออกกำลังไง
อ๋อเดินออกกำลัง
ใช่
คือลืมตัวว่า76
ใช่
เดินไปสัก4 กิโล
7 4 กิโล
แล้วพอไปถึงเส้น
ขาไปโอเค
ขาไปโอเค
ขากลับไม่ไหวแล้ว
คน30กว่า4 กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่หมอม้าลืมตัวเลย
แต่ค่ะ ลืมนึกไป
แสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึก
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บ
เจ็บ ไม่เจ็บ แต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึก
ไม่ไหวแล้วมันเมื่อยเมื่อยแล้วตึง
เมื่อย มันเมื่อยและตึงนะฮะ ก็ได้ลองทานดู
ทานดู
ใครเป็นคนจัด ให้ทานเวลากินนะฮะลูกหลานหรือว่าอาม่าเป็นคนทำเตรียมเอง
หมอมาเตรียมเอง
ก็เตรียมเอง
เตรียมเอง
มีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม
ไม่อยากรู้เหรอว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไง
ไม่เจอหมอเดี๋ยวหมอบอกป้า ไม่ผ่านแล้วเหรอบอกเอ้ยดูเดินสิ แกเลยหัวเราะเลยแกบอก
แกยังจะชวนผ่าอยู่อีกนะ
ใช่
เออ
บ่า แล้วน้องหมอประจำหมอประจำที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอามาเป็นเบาหวาน
ครับ อืม เบาหวานก็เป็นด้วย
เป็นด้วย
อ๋อ
เราหมามาก็ เอาไปให้แกดู ว่าเนี่ยหมามากินตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
กินตัวนี้เป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่แก
ทานได้ไหม อันนี้เป็นเรื่องนี้
บอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะ
ครับ
บอกได้เลยเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาโบชัวไปให้แก
เออ อืมอืม
แกบอกว่าบอกแกว่า คุณหมอ ช่วยแบบว่าเอาบุญนะให้กับคนที่เขา
อ๋อ จะได้บอกคนอื่นด้วยอืม
เอาบุญ ใช่ใช่ เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำให้
ซึ่งหม่าม้าเองก็ได้บอกกับคนอื่นด้วย
ใช่เยอะเยอะคุณต้น
ที่อยู่ ในเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันมีไหม
ใช่ใช่
เขาได้ลองกินดูไหมฮะ
ลองดีกันทุกคนเลย
อ๋อเห็นบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลย
ดี ไปไหนเราช่วยแบบ
<laughs> และนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียง
ได้บุญด้วยได้บุญได้บุญ
เห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยเหรอ
ดีขึ้น คุณต้นมาม้าเบาหวาน250
เบาหวาน250น้ำตาลสูง 250
ใช่
พอหลังจากเริ่มทาน
เริ่มทานมา เดือนแรก เหลือ142
ตอนนี้แหละครับ
นะพอมาถึงตอนนี้เนี่ย127
โอ้ยจ้า
โอ้
น้ำตาลก็ลดลง
ลดลง
ร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นเออ
ค่ะ ขาก็ไม่บวม
โอ้ขาไม่บวมด้วยแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมฮะ
ขาก็ไม่บวมด้วย โอ้ยไม่เคยเป็นหวัดเลย
อ๋อ
โน
นี่คุยทับเลยนะฮะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมอม้าแล้วกัน <laughs> เออเออ
ไม่เคยเป็นหวัดเลย สบายตั้งแต่ได้อาหารเสริมอันนี้
คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อน
ไม่คิด ว่าใช่เลยแค่ผลไม้
เออ
ใช่ไหม
อ่าฮะ แล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกผลไม้ยาวิเศษ
<laughs> กลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะฮะเอาล่ะก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึง100
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ปีไหมฮะ
ไม่อยากหรอกไม่อยาก
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาสัก80
เอาสักเท่าไหร่ฮะ
80ก็พอแล้ว
เออ 80นี่เหลืออีก4 ปีนะ
โอ้4 ปีก็โอเคแล้ว
ยังอยากเห็นอะไรอีกไหมฮะ
จะไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่
ไปมาหมดแล้ว
<laughs>
นี่ต้องถามลูกหลานลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วย
อ๋อใช่ใช่แล้วก็
เนี่ย 90นะ90
อ่ะ90อ่ะต่อรอง 90อ่ะ
เอาขาดตัว95แล้วกันนะ อีกนิดนึงนะแถมหน่อย100นะ
อาจารย์โอ้ย100ไม่เอาหรอกหนูตะบันน้ำกิน
ทำไมอ่ะ เลขสวยนะฮะ
ตะบันน้ำกินแล้วอาจารย์
ไม่เป็นไรเราไม่ตะบันลูกหลานตะบัน
<laughs>
<laughs> ครับขอบคุณหมามากครับ
ค่ะ